การเปิด bid offer อยากจะรู้ว่าหุ้นกำลังจะลง ให้สังเกตการกระพริบในฝั่ง bid แล้ว volume ฝั่ง bid มันหายไปเรื่อยๆ เข้าใจข้อนี้ไหมครับ มันพร้อมจะยกช่องหรือมันยกช่องไปแล้วแล้วก็ยกอีกช่องหนึ่ง แล้วเร็วๆในในใน speed ของมันเห็นไหมไอ้อย่างเงี้ยเขากำลังทุบหุ้นร่วง เราต้องออกให้ทัน เข้าใจไหม เราควรจะมองอะไรได้แล้วว่าขึ้นไปแล้วยืนนิ่งๆโซนบนน่ะ ราคาไล่นะนะยืนนิ่งๆโซนลง ยืนนิ่งๆพวกเนี้ยสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงเมื่อไหร่นะ สัญญาณกลับตัวแล้วนะ บอกไว้เลยคำว่า speed หรือความเร็วของการเล่นด้วยนะครับ มันจะมีผลมองด้วยว่าทิศทางกำลังถูกกำหนดด้วยอะไร เข้าใจเขาพี่ครับมันลึกและละเอียดนะผมได้บอกไงว่า ถ้ามันง่ายอ่ะใครเรียนหุ้นก็รวยกันหมดแล้วสิ อันเนี้ยอุตส่าห์เอามาเล่าแล้วเอามาตกผลึกให้ฟังว่าเขาเล่นกันยังไงอะไรสำคัญ หุ้นลงให้สังเกตฝั่ง bid ฝั่ง bid กระพริบเยอะ ก็แปลว่าถูกโยนของเยอะเข้าใจอย่างยิ่งกระพริบม่วงเยอะๆในฝั่ง bid ต้องให้ดูนะ แล้ว volume หายเยอะนะครับ หรือไม่ก็ยกช่องแล้วยกช่องอีก ดูให้ดีเลยว่านั่นแหละทิศทางกำลังปรับตัวหรือถูกทุบลงแล้วเข้าใจแสดงว่าแรงเทขายที่จะทำให้หุ้นลงจริงๆ ต้องสังเกตที่ฝั่ง bid ไม่ใช่จำนวน volume ที่ไปต่อแถวฝั่ง offer เข้าใจข้อนี้ไหม สรุปมาจริงๆนะครับ เราเรียกว่าฝั่งซ้ายก็คือ bid เราเรียกว่าโยนไปฝั่งซ้ายนึกออกใช่ไหมซ้ายมือเป็น bid ถ้าโยนขวางขวาก็แปลว่า offer โยนขวาไล่ราคา โยนซ้ายทุบราคาจำไว้เลยนะครับผม เริ่ม get ใช่ไหมพี่ พี่ครับสนุกกันบ้างนะ อย่าให้โชคสนุกอยู่คนเดียว เพิ่มปัจจัยนิดหนึ่งนะ หุ้นขึ้นไปโซนบนแล้วด้วยนะครับ โซนบนวัฏจักรเจ้าเป็นปล่อยด้วยนะ ให้สังเกตนะครับ ขึ้นมายืนนิ่งๆแล้วนะครับ bid เริ่มกระพริบบ่อยๆ ทีๆบ่อยๆ แล้วเริ่มบางลงนะครับ offer หนาๆนะครับ ระวังให้ดี เป็นสัญญาณกลับตัวลงแล้วนะครับ ที่จะทุบราคาให้ร่วงนะ เข้าใจกันนะครับ พี่พี่สรุปออกมาได้ดีกันครับผม ต่อไป แรงซื้อที่มีนัยยะสำคัญ ต้องเกิดจากแรงซื้อ สังเกตนะ ต้องเกิดจากแรงซื้อข้ามช่องใส่ฝั่ง offer สังเกตให้ดีไหม สังเกตเมื่อกี้นะครับ ถ้าจะขายทุกคนคิดว่าขายต้องขายฝั่ง offer เข้าใจยัง แต่จริงๆแล้วฝั่ง bid ต่างหากที่มีผลต่อการขายที่ทำให้หุ้นลง สังเกตให้ดีนะ อันนี้ก็เหมือนกัน แรงซื้อที่มีนัยสำคัญต้องเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ เราก็ว่าแรงซื้อก็ต้องต่อแถวที่ฝั่ง bid เข้าใจไหม แต่จริงๆไม่ แรงซื้อที่จะไล่ราคาหุ้นขึ้นได้ ต้องเกิดจากแรงซื้อใส่ฝั่ง offer ต้องเกิดจากแรงซื้อข้ามช่องใส่ฝั่ง offer เท่านั้น จึงจะสามารถยกราคา offer ในช่องแรกออกได้ เป็นการทำให้ราคาหุ้นแพงขึ้น หรือถ้าจะลากราคาหุ้น ให้เทแรงซื้อข้ามช่องยกไปอีกหลาย ๆ ช่อง พูดง่ายๆการยก offer หลายๆช่องการโยนใส่ offer หลายๆช่องในแรงซื้อเข้าใจไหมครับฟังไว้ก่อนนะตลาดเม่าจะถูกตลาดสอนมาว่าถ้าจะตั้งคำสั่งซื้อหุ้นให้ตั้งคำสั่งซื้อต่อแถวที่ฝั่ง bid ใครมันสอนวะ แล้วก็เสือกเชื่อในเงื่อนไขนี้กันมาค่อนชีวิต สอนอย่างเงี้ยมันทำให้คนเป็นเม่าและจนต่อกับการเล่นหุ้นเลยนะชี้หาย ดังนั้นกำลังจะบอกว่าเลยไหมครับฟังไว้เลยอย่าหลงตลาดที่มันสอนกันมาว่าถ้าซื้อต้องเสนอซื้อฝั่ง bid ถ้าขายต้องเสนอซื้อฝั่ง offer เพราะติดเงื่อนไขที่ตลาดมันสอนมาอย่างนี้แหละมันยังยังความชิบหายให้มาตรงไหนรู้ไหมเวลาจะไล่ราคาเข้าซื้อก็เข้าซื้อไม่ทันเพราะ offer มันยกราคาเราตั้งก็ถูกไป เวลาจะหนีก็หนีไม่ทันเพราะเราไปต่อ offer ไปต่อแถว offer เวลา bid มันยกนึกออกไหมครับเวลา bid มันยกเข้าใจไหมราคามันถูกลงก็ทำให้เราเสนอขายก็ยังแพงก็ถูกกดมาอย่างนี้ กลายเป็นว่าสุดท้ายเข้าคิวต่อแถว หุ้นขึ้นก็ซื้อไม่ทัน หุ้นลงก็ขายไม่ทันแต่ก็ไม่เสือกสังเกตเลยว่าเราถูกตลาดสอนให้ลวง เพราะเราไม่รู้ทำให้พลาดโอกาสซื้อซื้อไม่ได้ตอนหุ้นขึ้นและขายออกไม่ทันตอนหุ้นลงก็เพราะไปต่อแถวเข้าคิวฝั่งซื้อ อยากได้ไปต่อแถวฝั่ง bid อยากขายไปต่อแถวฝั่ง offer สุดท้ายพี่ก็มีแต่เสียโอกาสแล้วเม่าเกินครึ่งในตลาดก็ไม่รู้ด้วยว่าขายข้ามช่องซื้อข้ามช่องได้ ตลกและความรู้ตื้นมากอันนี้สำคัญมากนะครับจำไว้เลยนะ มันจึงไม่ใช่การเข้าแถวเพื่อต่อคิวซื้อที่ฝั่ง bid แรงซื้อที่มีนัยยะไม่ใช่การเข้าแถวต่อคิวซื้อที่ฝั่ง bid ที่จะทำให้ราคาหุ้นแพงขึ้น พูดง่ายๆพี่มีเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไปต่อแถวซื้อนะครับฝั่ง bid ให้แน่นแค่ไหนก็แล้วแต่มันไม่ได้ทำให้ราคาหุ้นขึ้นเพราะหุ้นจะขึ้นต้องยก offer แต่การเข้าแถวซื้อฝั่ง bid คือการใส่ราคาช่องแรกช่องสองของฝั่ง bid อ่ะแค่รอซื้อนึกออกใช่ไหมครับไม่ได้แปลว่าทุ่มซื้อถ้ารอซื้อนึกออกไหมครับฝั่ง bid ไอ้ฝั่ง offer ไม่ขยับเลย ก็รอซื้อไปเถอะ ราคาก็ไม่ขึ้นเราก็รอซื้อไป แสดงว่าการรอซื้อเยอะๆ volume ฝั่ง bid เยอะๆฝั่ง bid นะครับแปลว่าซื้อนะฝั่ง bid ซื้อเยอะๆแค่ไม่ทำให้หุ้นลงไปกว่านี้ กระแสแรงซื้อเยอะๆคือการไม่ทำให้ราคาหุ้นร่วงไปมากกว่านี้เท่านั้นเองแต่ไม่ใช่การทำให้หุ้นขึ้นแรงซื้อที่จะทำให้หุ้นขึ้นมีกรณีเดียวคือแรงซื้อข้ามช่องไปยก offer ฝั่ง offer ทำให้ offer ยกและราคาก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นนะครับอย่ามองที่ volume ฝั่ง bid จะทำให้หุ้นแพงขึ้น volume ฝั่ง bid หนาๆมันแค่ทำให้หุ้นไม่ร่วงไปกว่านี้ แต่เราเห็นว่าฝั่ง bid volume หนาแล้วจริงไหมสังเกตให้ไว offer กระพริบบ่อยไหมแล้วยกไหม ถ้า offer กระพริบบ่อยแล้วยกแต่กระพริบบ่อยไม่ยกแต่มีคนเติมเขียวมาตลอดไอ้อย่างเงี้ยโซนบนหรือเปล่าวัฏจักรปล่อยหรือเปล่าเราก็ต้องรีบเอะใจ พูดง่ายๆฟังใหม่นะสรุปให้ได้ แรงซื้อแรงซื้อกรณีนี้แรงซื้อก่อนนะแรงซื้อที่จะส่งผลที่ทำให้หุ้นขึ้นมีกรณีเดียวคือแรงซื้อที่ทุ่มไปใส่ฝั่ง offer เพื่อยก offer ให้หายแล้วราคาช่องต่อไปขึ้นมาแทนอันเนี้ยเป็นแรงซื้อสำคัญที่จะมีผลต่อราคาหุ้นที่ขึ้น แรงซื้อทำให้หุ้นขึ้นแต่กรณีที่ซื้อไม่ใช่ซื้อต่อแถวที่ฝั่ง bid นะแต่ต้องเป็นซื้อที่โยนข้ามช่องไปฝั่ง offer จะทำให้หุ้นขึ้นแสดงว่าเมื่อพี่เห็นหุ้นกำลังจะทำราคาพี่ต้องมองอะไร offer เขาเล่นอะไรกันเวลาจะไล่หุ้นต้องไล่ที่ offer เป็นหุ้นขาขึ้น เข้าใจข้อนี้นะแต่เช่นกันเวลาจะทุบหุ้นลง ต้องสร้างแรงเทขายเยอะๆแรงเทขายเยอะๆไม่ใช่เป็นแรงเทขายจากการต่อคิวเข้าขายที่ฝั่ง offer นะแต่เป็นการโยน เป็นการโยนของใส่ฝั่ง bid ให้ bid หายยกช่อง bid คือการตั้งซื้อรอไว้ก็โยนของไปใส่ bid เต็มมือไปเลยเข้าใจไหมมันก็หายยกช่องราคาถูกช่องต่อไปก็ขึ้นมาแรงขายที่จะทำให้หุ้นราคาถูกฟังไว้ใหม่นะแรงซื้อทำให้หุ้นขึ้นแรงขายทำให้หุ้นถูกหุ้นลงนึกออกไหมครับแต่แรงเทขายจริงๆไม่ใช่แรงเทขายเกิดจากการต่อคิวขายใน offer แต่เป็นการยัดของที่มี ใส่ฝั่ง bid โดยตรงเพราะทำให้ bid หายแต่ละช่องราคาถูกช่องต่อไปเลื่อนขึ้นมา มันเลยทำให้ราคาหุ้นตัวนั้นน่ะถูกลงไปเรื่อยๆเราเรียกว่ายัดใส่มือหรือโยนโยนฝั่งซ้ายก็คือช่อง bid เข้าใจยัง แยกให้ออกนะ เลิกเลิกหลงกับคำว่าถ้าจะซื้อ แรงซื้อนึกออกไหมครับต้องฝั่ง bid ไม่ใช่แรงจริงๆที่ทำให้ราคาหุ้นขึ้นจริงๆต้องแรงซื้อที่ยัดใส่ offer จำไว้ให้ดี และที่จะทำให้หุ้นลงจริงๆไม่ใช่ offer หนาๆ offer หนาๆแค่ไม่ทำให้หุ้นขึ้นไปกว่านี้แต่หุ้นจะลงได้ต้องโยนของ จากกรณีที่เอาของไปต่อคิวขายที่ฝั่ง offer ใหม่ไม่ต้องตั้งขายที่ฝั่ง offer แต่โยนขายยัดใส่ขายฝั่ง bid อย่างเดียวราคาหุ้นจะร่วงแสดงว่าทิศทางหุ้นร่วงให้มองฝั่ง bid ที่ถูกกระทำหรือย่ำยี ทิศทางหุ้นขึ้นต้องมองที่ฝั่ง offer ที่ถูกนึกออกไหมครับถูกเหมาถูกอะไรขึ้นไปเพื่อลากราคาเข้าใจตรงนี้ให้ได้นะสรุปให้ได้ในความเข้าใจเพราะหัวใจ bid offer ที่จะมองทิศทางหุ้นขึ้นลงก็มีสองหัวข้อนี้ นัยยะสำคัญของแรงซื้อนัยยะสำคัญของแรงขายเท่านั้นเอง เข้าใจบอ ทำไมเหมือนเหนื่อยไงก็ไม่รู้พี่ครับเข้าใจไหมตรงนี้ว่ามันสำคัญมากต้องเข้าใจกันนะครับพยายามทำความเข้าใจนะโชคอธิบายจนเจ็บคอแล้วนี่ครับเพราะโชคต้องการย้ำเพราะสุดท้ายการมอง bid offer ที่จะรู้เลยว่าหุ้นตัวนี้กำลังจะขึ้นหรือลงแล้วสุดท้ายนะครับพี่ประกอบกับ ticker หรือกราฟด้วยสิมันเป็นเครื่องยืนยันเลยนะครับว่าหุ้นขึ้นหรือลงจริง